สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ จะพามาชมวิธีการปาดบ่าวาล์ว ซ่อมบ่าวาล์วด้วยตัวเองครับ วิธีการปาดบ่าวาล์วก็ไม่ยากนะครับ ขอแค่เพื่อนๆมีเครื่องมือตัวนี้ reamer ปาดบ่า กับใบปาด 45 องศานะครับ ตัวนี้สามารถถอดเข้าถอดออก ใช้กับสว่านแท่นก็ได้ ใช้กับสว่านมือก็ได้นะครับ วิธีปาดก็ไม่ยากครับ ให้เราหล่อลื่นตัวหลอดวาล์ว ด้วยน้ำยาโซเน็ก หล่อลื่นตัว reamer ของเรา เสียบเข้าไปในหลอดวาล์วนะครับ แบบนี้นะครับ กดแล้วเราก็ออกแรงกดนิดนึง แล้วเราชักออกมาดูนะครับว่า ได้หรือยัง ถ้าได้มันจะเงาวิ่ง เนี่ยประมาณนี้นะครับ มันจะเงา มันจะไม่ดำนะครับ ในตัวกล้องผมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลอง ดูสักอีกทีนึง เป็นการสาธิตนะครับ เอาละครับ เนี่ยมันจะเงาวิ่งเนี่ย ซึ่งงานแบบนี้เราไม่ต้องจำเป็นต้อง ส่งโรงกลึงก็ได้นะครับ อันไหนพอทำเองอะไรก็ทำนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปส่งเขา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวครับมีนิดนึง เจ้าตัว มีดตัวนี้มันสามารถเลื่อนหดได้นะครับ ปาดได้ทั้งไอดีทั้งไอเสีย ถ้าไอดีเราก็ทำให้มันยืดออกมา แต่ถ้าเป็นไอเสียเราก็สามารถคลายน็อตตัวนี้ คลายน็อตตัวนี้เพื่อจะลดให้มัน แคบลง นี่ใช้ได้หลายรุ่นครับ ตระกูลเวฟ โซนิก PCX Mio ตระกูล Honda ได้ เกือบแทบทุกรุ่นนะครับ ของ Yamaha ก็จะได้พวก Mio Nouvo ประมาณนี้นะครับ ซื้อชุดเดียวครั้งเดียว คุ้มครับ ตอนนี้ผมซื้อมานานแล้วผมจำราคาไม่ได้แล้ว น่าจะพันนิดๆแล้วมั้งครับ ใช้มาหลายปีแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ